8. โอคะวรรคหมวดว่าด้วยโอคะ 1-10 โอคาทิสูตร ว่าด้วยโอคะเป็นต้น 889 ถึง 898 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อุทธัมภาคียสังโยชน์ สังโยชน์เบื้องสูง5ประการนี้ อุทธัมภาคียสังโยชน์5ประการอะไรบ้าง คือ 1. รูปราคะ 2. อรูปราคะ 3. มานะ 4. อุทธัจจะ 5. อวิชชา อุทธัมภาคียสังโยชน์5ประการนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญอิทธิบาท4ประการ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอุทธัมภาคียสังโยชน์5ประการนี้ อิทธิบาท4ประการอะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วยฉันทสมาธิปธานสังขาร 2. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย วิริยะสมาธิปธานสังขาร 3. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย จิตตสมาธิปธานสังขาร 4. เจริญอิทธิบาทที่ประกอบด้วย วิมังสาสมาธิปธานสังขาร ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงเจริญอิทธิบาท4ประการนี้ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อกำหนดรู้ เพื่อความสิ้นไป เพื่อละอุทธัมภาคียสังโยชน์5ประการนี้ พึงเพิ่มข้อความให้พิสดาร เหมือนมัคคะสังยุต โอคาที่สูตรที่1 ถึง 10 จบ โอควรรคที่8 จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้ คือ 1. โอคะสูตร 2. โยคะสูตร 3. อุปาทานสูตร 4. คันธสูตร 5. อนุสยสูตร 6. กามคุณสูตร 7. นิวรณสูตร 8. อุปาทานขันธสูตร 9. อารัมภาคิยสูตร 10. อุทธัมภาคิยสูตร อิทธิปาทสังยุตที่7 จบ